เซียนเตี้ยเนาะพี่น้องเซียนเตี้ยมาแต่ขอนแก่นสิกลับพอดีพอดีสิ
ผม
อ่าเสียงดังแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเฮ็ดจังไดได้มันตกอยู่เบิดมื้อพี่น้อง
ครับ ตัวก็เศร้าอย่างเกีย
เอ่อฝนบ่เซาจักเที่ยก็ต้องได้เอาคลิปก่อนดอกมื้อนี้เนาะ
ครับ อืมแม่นแม่น
เดี๋ยวเซียนเตี้ยสิกลับขอนแก่นแล้วว่าซั่น
จะได้กลับขอนแก่นครับ
คือว่าฝันคักแท้เซียนม่วนนี่
มา ครับ สิว่าฝันกับบ่แม่นครับ เครื่องหลับเครื่องตื่น
เออ
ครับ เครื่องหลับเครื่องตื่นก็รู้สึกว่าครูเมียอยู่ครับครูเมียแบบนี้เพิ่นไอ้แม่บ้านเพิ่นก็ไปตลาดอิหยังกันเบิดแล้ว
อืม
ครับ
เจ้าของก็มีความรู้สึกว่าหนักอกหนักหนักข้างหน้าอกนะครับ
อืม
เว้าบ่ออกห้องก็ห้องบ่ออก ครับ มันเหมือนกับลักษณะผีอำบ่ไง
ผีอำ
แมน
อาดเว้าเป็นตาย้านแต่บัดนี้
ครับ ลักษณะผีอำครับเท่ากับ
เอาจ้ะ
ฮึดฮัดฮึดฮัดฮึดฮัดจักสิเฮ็ดแนวใด
จ้ะ
ใจก็ย้านอยู่ครับก็คิดหยังบ่ออกดอกเว้าก็เว้าบ่ออกสิฮ้องให้คนช่วยก็บ่ได้แขนก็กระดุกกระดิกบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้จักอย่างเลยคือจังถูกทับไว้ครับถูกทับไว้บัดนี้ก็เลยคิดหยังบ่ออกก็เลย คิดเห็นแต่พระแต่เจ้าเท่านั้นแหล้ว
อืมผีอำ
สวดมนต์เท่านั้นแหล้ว แม่นสวดมนต์สวดนะโมตัสสะสามจบแค่นั้นแหละคันบ่จบก็ว่าสิต่อไปอีกพอดีเพิ่นออกก่อน
อืม พอดีเพิ่นออกก่อนตั้งนะโมก็ออกโลดบ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับ เออ เพิ่นออกไป
ปาด
รู้สึกว่าสิเป็นสองตนสามสองตนนี่แหละย่างออกไปก่อนเห็นแต่หลังแวบ
อุ้ย
สิเหลือมียิ่งคนหนึ่งก็เลยเอื้อนเพิ่นว่าอย่าเข้าไปก็เลย เอามือนี่ในความรู้สึกเอามือนี่ดึงแขนเพิ่นมาครับ ก็เลยถามเพิ่นย้อนความจากฮู้ว่าพ่อแม่ที่เสียไปน่ะ เพิ่นอยู่จังไดกินจังไดก็เลยถามข่าวเพิ่นว่าเพิ่นเนี่ยถามว่าเห็นพ่อแม่ข่อยบ่เนี่ย
อืมถามข่าวผีน่ะ
แม่นถามข่าวผีถามข่าวว่าเห็นพ่อแม่ข่อยว่าเพื่อเพิ่นเสียไปแล้วโดดแล้วจังซี่นะก็เลยว่าแต่เพิ่นก็ตอบอยู่ดอกว่าเพิ่นบ่เห็น เพิ่นก็สิฮู้จักเฮาอยู่ต้นเนาะคันว่าเพิ่นว่าบ่เห็นน่ะ
ค่ะ แสดงว่าเป็นคนรู้จักเลยนี่เนาะ
แม่นแต่ผมบ่คุ้นหน้าเลยเด้เบิ่งหน้านะก็คือจังคนธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามาแบบอยู่ซื่อออกจากเฮามา
อืม อืม
ย่างหนีจังซี่แหม
ย่างออกจากตัวน่ะเตี้ยนี่
แม่นคือจังลุกขึ้นออกมาไปจังซี่แหม
วูบออกไปเลยโอ้
อืม บัดนี้ก็ถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่เห็นเนาะ
อืม
เพิ่นบ่เห็นบัดนี้ก็เอาเพิ่นบ่เห็นแล้วก็เลย เพิ่นก็หันหลังสิไปได้บัดเนี่ยก็เลยถามเพิ่นขึ้นมาอีกเอาเลขออกตัวใดอะมาถามเพิ่นน่ะ เพิ่นก็บ่ได้ ย่างกลับมาดอกเพิ่นหันแต่หวกมาซื่อเพิ่นก็เลยว่า เนี่ยสองเจ็ดหาเอาจังไง
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
แมนไปออดหลอดเลยไปเนี่ย
บอกเลขแล้วไปออดหลอด
เออ
อ้า
จักสิแมนบ่แมนให้พิจารณาเอาครับ เป็นแค่แนวทางนะครับผม
ตัวใดก็ค่ะ
สองเจ็ดหาครับ
สองเจ็ดห้า
ครับอาการแบบนี้ว่าเจอมายี่สิบปีแล้ว
ผีอำเนี่ย
กับเคยอ่ำอยู่เทียหนึ่งคือกัน อืม
อืม
เออ
ยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
อืมไปอาบอยู่ไสค่ะ
แมนแต่ก่อนอยู่บ้านเซาเหรอครับ คือกันนี่ละหูได้ยิน หูได้ยิน สมองเขาคิดได้
อืม
อืม
แต่ว่าร่างกายเขาบ่สามารถที่จะกระดุกกระดิกได้
ครับ
อืม
ครับ ห้องกับห้องบ่ออก เนี่ยเจอกับตัวเองมันยังไว้จะรู้จักว่าผีอำเป็นยังไง
โอ้
เนี่ยครับอันเนี้ย
บอกเลขสามตัวเลย
อืม
แมนครับ
สองอะไรนะ
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
ครับ เพิ่นหันมาบอกสิแล้วเพิ่นก็ไปเลย หายแวบไปเลยเข้ากับค่ายออกเลยเมียเลยบัดนี้
อืม
เมียหายใจโล่งเลยบัดนี้โอ้ตายตายตาย
อืมเคยเป็นจักเทื่อบ่ค่ะแนวน่ะ
เคยเป็นตั้งแต่ยี่สิบก็ปีที่แล้วแหละว่าอายุสิบห้าปีได้ก่อนเนี่ยสิบห้าสิบหกปีออกมา
ครับ
ออกออกโรงเรียนปหกนั่นแหละครับ
โอ้แต่น้อยๆพุ่นนะ
แมน
โดนเลยเด้เนาะ
กังเว้นกังเว้นเลยเหรอได้ยินเพิ่นคือกันเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ข้างนอกได้ยินเบิดครับ เพียงแต่ว่าความรู้สึกเฮาได้ยินเว้าบ่ออกซื่อๆเว้าบ่ออกแล้วก็ดุกกระดิกบ่ได้
อืม
ครับคันผู้ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็นึกถึงพระเด้อครับ ผม <laughs> พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย
ผู้สวดมนต์บ่เป็นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้
เออ นึกถึงพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยครับอิติปิโสสวดธรรมดานี่เขาก็ได้ครับนะโมตัสสะนี่ก็ได้ครับ
ค่ะ
คิดว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเหมือนกับเพิ่นบ่ย้านเด้เวลาเราสวดไปเนี่ยแต่ว่าเพิ่นองออกซื่อๆนี่เพิ่นสิคิดจังไดเฮาบ่ฮู้คือกัน
ครับ
อืมเพิ่นเพิ่นดูแลมั้งมั้งดูแล
เพิ่นอาจจะคิดว่า เออเพิ่นอาจจะคิดว่าเฮาอยู่ในธรรมะบ่คือจังไดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
ในหลักนี่บ่สามารถที่จะฮู้ได้แต่ว่าเพิ่นคงคายออกซื่อๆไหมพอเฮาสวดมนต์เข้าไปแล้ว
ค่ะเอามันยกให้เบิ่งแหน่เลขมากนะเตี้ยกับเลขฝันเนาะ
ครับ ครับผม อันอันนี้เป็นเลขฝันผีอ่ำนะครับนี่
ตะเอายกกลางๆนี่แหละเตี้ย
ครับเหมือนกับฝัน
กลางหน้าเอิกเลย
แต่บ่เป็นฝันแต่ผีอ่ำนี่ล่ะ <laughs> ฉันว่าผีอ่ำก็ได้บ่
ผีอำผีอำเนาะสิฝันเครื่องหลับเครื่องตื่น
ครับผม ครับผม แมนครับ
สองเจ็ดห้าเพิ่นบอกมา
แมนครับ
กะศูนย์ห้าสี่เก้าสี่ห้าเนี่ยมักมันบ่ค่ะเป็นเป็นสูตรบ่ค่ะ
ครับ ครับอันนี้เป็นสูตรครับที่ดึงออกมาครับ ผม
อื
เป็นสูตรที่ดึงออกมาครับ
มเป็นแต่ตัวมักเนาะ
ในตัวนี้เนาะอ่า
แต่ว่าเลขฝันตีมันจังเนาะ
ครับเลขฟันเนี่ยให้ไปล่องเบิ่งนะครับ
ฝันคักฝันแน่
ขันทีบ่หลอกเด้อขันทีบ่หลอก
ฮะ กันผีบ่หลอก
เออ
ห้าวหลอกผีมัน
เออ เออ จังๆคือกันล่ะตัวนี้ก็ได้อืม
ขอบคุณเดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้บาทนี้คือบอกเป็นโตเป็นโตเคยฝันแบบนี้บ่ค่ะ
เพราะว่า เคยอยู่
ออกบ่เคยฝันบ่
ออกออกแต่ก่อนนี่สองตัว แต่แต่จำบ่ได้ว่าตัวใดแต่เพราะมันมันมันโดนเหลือเกิน
โอ้ ผีมาอำย่ามใดออกย่ามนั่น
แมน
วิพ่อฟังอยู่ได้ล่ะ
ครับ แต่ว่าที่นี่เป็นที่ที่สองแต่ก่อนเนี่ยตอนอ่าอายุสิบห้าปีเนี่ยเจหนึ่งเพิ่นบอกสองตัวก็ออกครับ
อืม
ถึงว่าบ่พอมาโดนละพี่อำ
ครับ
มาเตี้ยนี่สิมีเส้นเด้อเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าอัมปุ๊บถูกเลย
คันว่า ฮ้อ
ครับ
กลับไปศาลก็เห็นเป๊ะๆเลยศาลยาสองนางนะสุดน่ะนะเห็นอยู่ผู้เดียวมันตัวใดเงือสุดนั้น
อืม ครับ แมนครับ ชุดนั้นแปดสอง
ก็ออกแปดสองเลยอ่ะ
แมนครับ
เรามีคนมีเส้นเด้พี่น้องไปซองน้ำอันหมองสถานที่เก่าๆเนาะเราก็
ชุดนั้นแปดสองครับ ครับ
สิแม่น
แมน
สิเห็น
กะบ่ฮู้ยังไงขันคิดอยากเห็นมันมันก็เห็นเลยไหม
อืม
เห็นขึ้นมาซื่อๆเนี่ย
อันนี้โดนอำ
อันนี้โดนยำครับผม
โดนผีอำ
กับยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วก็โดน
โอ้ผู้หญิงผู้ชายค่ะลืมถามผีอ่ะ
มาถึงพอไส้ไม่ยิ่งครับ เหมือนกับมาหลายตัวแต่ว่าเฮาบ่สามารถที่จะฮู้ได้ว่ามันเป็นทับนี่แต่ว่ายางออกไปก่อนนี่มีแล้ว
ครับ
นะจะเป็นพอไส้เหรอครับ
อืม
ตัวสองตัวครับสิเหลียไม่ยิ่งที่เฮาเห็นชัดๆอยู่เนี่ย
ค่ะ
คือเป็นไม่ยิ่ง ครับที่เฮาถามเพิ่นเนี่ยคุยกับเพิ่นอยู่นะ
อืม
ตะโกนบอกเลยว่ะพี่
ครับหันมาหันหันไปนี่นะสองเจ็ดห้าไปเลยนะ
โอ้คืออยู่ได้ละเนาะเดะห้องบอกเลย
อืม เพราะว่า ครับ เพราะว่าเขาถามเรื่องพอเรื่องแม่แล้ว
ครับ
ครับแต่คิดหยังบ่ออกเขาจะไปสิกำลังสิไปนะ
ครับ
อืม
ก็เลยห้องถามเพิ่นครับ
สองเจ็ดห้า
แม่นครับ
ครับ เป็นแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับ
ครับ
ผีห้องบอกสองเจ็ดหาพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความฝันเด้อค่ะ
ครับ
ชอบน้ำนาเตียกับตามนาเตียมาเว้าความฝันสู่ฟังเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะจังใดก็เป็นความฝันเท่านั้นเนาะค่ะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังใดก็คอมเมนต์มาได้
ครับ
เป็นคล้ายๆโดนอำแล้วก็เหมือนฝันเนาะ
ครับเครื่องรับเครื่องตื่น
ค่ะ ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะเตี้ยโอ๊ตบ่ได้อยากเว้าสู่ฟังผู้ใดมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาได้มื้อนี้ก็ขอบคุณนะเตี้ยหลาย
ครับ
ๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ
จ้าต้องขออภัยว่าฝนตกเนาะ
ฝนตก
คันบ่เอาย่ามนี่สิไปเอาย่ามใดเนาะฝนตกเบิดมือค่ะมื้อนี้พี่น้องก็เลยได้สัมผัสด่วนนะเตี้ย
ไม่ได้ครับ ครับ
ท่ามกลางสายฝน ฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะไปยากมายากรักษาสุขภาพเด้อคลิปนี้กับศิลาลงไว้เพียงตอนนี้จ้า